สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอแนะนำขั้นตอนการยืมหนังสือระหว่างห้องสมุด หรือ Interlibrary Loan Service นะคะ ขั้นตอนแรกเข้าสู่เว็บไซต์ของศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษาที่ library.wu.ac.th จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Network Library บริการสืบค้นฐานข้อมูลออนไลน์ กลุ่มห้องสมุดภูริเน็ต หลังจากนั้นให้พิมพ์คำค้นที่ต้องการลงในช่องสืบค้น และกดค้นหา เช่น การเขียนวิทยานิพนธ์ หน้าจอจะปรากฏรายการทรัพยากรทั้งหมดขึ้นมา โดยจะบอกว่าทรัพยากรดังกล่าวอยู่ที่สถาบันใดบ้าง เลือกชื่อเรื่องที่เราต้องการ โดยกดที่ปุ่ม Interlibrary Loan Request หน้าจอจะปรากฏแบบฟอร์มออนไลน์ ให้เรากรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ซึ่งข้อมูลจะประกอบด้วย ชื่อนามสกุล รหัสนักศึกษาหรือรหัสพนักงาน อีเมล เบอร์โทรศัพท์ สำนักวิชาหรือหน่วยงาน เมื่อกรอกข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้ว ให้กดที่ปุ่ม Submit วิธีการขอยืมหนังสือจากห้องสมุดอื่น ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ ดูคลิปเสร็จแล้ว กรอกฟอร์มออนไลน์ ขอยืมได้เลยค่ะ